ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการต่อ Timer แบบ สิบหก โปรแกรมนะครับ ยี่ห้อ Sinotimer นะครับ สิบหก ตั้งเปิดปิดได้ สิบหก โปรแกรมเลยนะครับ อันนี้เป็น Timer สี่เก้าสอง ที่เอ่อถ้าเพื่อนๆใช้อยู่ตามบ้านก็จะเห็นบ่อยนะครับ จะมี แปด โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ จะค่อนข้างสะดวกเพราะว่าเราสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ นะครับ มันจะเป็นแต่ละโปรแกรมก็เป็น on off นะครับ ตั้งให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเปิด แล้วก็ปิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรแกรมนะครับ อันนี้มีสิบแปดโปรอันนี้มีแปดโปรแกรมนะครับ สำหรับตัววงกลมเนี่ย ที่ผมจะแนะนำการต่อเป็นตัว Sinotimer นะครับ ยี่ห้อ Sinotimer มี สิบหก โปรแกรมนะครับ ยี่ห้ออื่นก็น่าจะ น่าจะมี หก โปรแกรม ที่เป็นแบบวงกลมแล้วเราต้องมาต่อสายเองนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ ไม่ได้เป็นกันนะครับ ก็เราก็เตรียมเอ่อเกี่ยวกับพวกการเกษตรไว้นะครับ เตรียมรับมือเอาไว้นะครับ พวกรถ เอ่อตัว Timer นี่ผมใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ ตั้งไว้หลายโปรแกรมอาจจะก็ก็คือว่าเราแบ่งการรดน้ำไว้หลายโซนนะครับ ควบคุมหลายโซน ก็มี ตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ผมสั่งมา ผมสั่งมานานแล้วล่ะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ตัวอื่นก็เอาไปใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะเอาไว้ใช้เพิ่มนะครับ คราวนี้วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการต่อสายนะครับ เราต้องดูข้างหลังเครื่องนะครับว่าเป็นโมเดลรุ่นอะไรนะครับ นี่ครับ เป็น ที เอ็ม หกหนึ่งแปด เอ็น นะครับ ขีดสอง แล้วเราก็ไปดูในคู่มือนะครับที่เขาให้มา อันนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มาดูตัว สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ก็มี ที เอ็ม หกหนึ่งแปด เอ็น อันนี้เป็นขีดสี่นะครับ เป็นโมเดลเหมือนรุ่นเดียวกันนะครับ เส้นผมอาจจะเป็นเส้นผมในห้องผมนี่แหละครับ พอดีเปิดดูบ่อย จริงๆสั่งมานานแล้วนะครับ สั่งมา ก่อนมีโควิดด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนมีโรคโควิด เป็นตัวที่สำรองไว้นะครับ ตัว สองตัวนี้ วันนี้ก็อยากจะแนะนำการต่อให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆต้องการใช้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ ดูจากคู่มือแล้วมันจะเป็น ที เอ็ม หกหนึ่งแปด เอ็น นะครับ เหมือนกันแต่ตัวท้ายต่างกัน ขีดสองกับขีดสี่นะครับ ก็คือตัวหนึ่งเป็น สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวหนึ่งก็เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็มาดูในคู่มือคือดูตรงกลางนะครับ ดูการต่อ ตามภาพตรงกลางนะครับ ซึ่งผมก็จะให้ดูชัดๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆขี้เกียจมาดู ภาพแล้วก็ ต้องมาต่ออะไรทำนองเนี้ยดูเป็นตัวที่ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ทำตามน่าจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับเราก็มาดูนะครับ มันจะมี Input เข้าไปตรงนี้นะครับ ตัว in เนี่ย แล้วก็ Output เออแล้วก็ตรงสวิตช์นะครับ เมื่อกี้สวิตช์ Input เข้าไปก็จะมีไฟเป็น สาย Line นะครับ หรือแบบ DC บวกนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งเป็นสาย Zero Line นะครับ หรือ DC ลบนะครับ DC ก็ตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ตัว Line ก็ตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่เราเอาไปต่อไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการเช็คด้วยนะครับว่า เอ่อ timer ทั่วไปอย่าง สี่เก้าสอง เนี่ย ถ้าเรา ต่อผิดมันก็ปิด เอ่อปิดสวิตช์ผิดสายก็มีนะครับ เราควรจะมีไขควงวัดไฟเช็คด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมจะให้ดูตรงหางปลานะครับ พอดีผมมีตัวนี้นะครับ ตัวหางปลา เราจะใช้หางปลาแบบพลาสติกคลุมทั้งหมดก็ได้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแบบพลาสติกคลุมไม่หมดนะครับ คลุมไม่หมดนี่พอดีผมมีตัวนี้นะครับ แบบคลุมไม่หมดนี่ผมใช้แบบกับ สิบสอง โวลต์ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีแนะนำให้ซื้อแบบพลาส พลาสติกแข็งๆที่มันคลุมหมดทั้ง ทั้งหมดนะครับ จะ safety ด้วยในการ ถ้าเราต่อตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เมื่อกี้ก็ให้ให้ดูครีมนะครับ ครีมย้ำหางปลานะครับ ก็มีสองแบบที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ เป็นตัวปอกสายไฟได้ด้วยนะครับ ตรงสีต่างๆก็เป็นตัวย้ำหางปลานะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ใช้แบบพลาสติกแข็งนะครับ ที่ เป็นคลุมหมดนะครับ อันนี้ผมใช้แบบ เอ่อ มีหุ้มนะครับ มีหุ้มต่างหาก แต่แบบพลาสติกแข็งมันก็จะคลุม หมดนะครับ แล้วก็มาย้ำ ก็มาดูสายกันอีกทีนะครับนะครับ ไล่มาตรงสาย Line นะครับเนี่ยสาย Line เข้ามา input ตรงนี้เข้ามาหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง มาตรงเนี้ย มามาตรงเลขสี่นะครับ อันนี้เรามาไล่สาย Line กันดูนะครับ สาย Line คือสายจากไฟบ้านนะครับ อ่าแล้วก็มาสาย zero นะครับ zero line มาตรงนี้ มาสองอ่ะ อีก เส้นหนึ่งที่ต่อกันเนี่ยก็ไปตรงปลั๊กไฟนะครับ ไปตรงเต้าเสียบนะครับ ไปตรงเต้าเสียบเอาไว้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เบอร์ห้าก็มาตรงเต้าเสียบนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าไอตัวสวิตช์เนี่ยไอตัวสี่ห้าจะเป็นตัวสวิตช์นะครับ ก็คือว่าเราเอาสายลายอ่ะเอาสายที่มีไฟอ่ะ มาเข้ากับสวิตช์นะครับเนี่ย สายที่มีไฟจะต้อง เป็นสายที่ถูกตัดแล้วก็ถูกต่อนะครับ โดยเป็นเข้ากับตัวสวิตช์นะครับ อันนี้ไขควงวัดไฟนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่า อันนี้มีไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ไอตัว timer ตัว สี่เก้าสองน่ะ เราควรจะใช้ไขควงวัดไฟเช็คด้วยนะครับว่า เรา เอ่อ เราสับสวิตช์ตรงไหนครับ ตรง สาย Line หรือสาย zero นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ เวลาเราต่อเสร็จเราก็ต้องดูด้วยนะครับ สายลายเนี่ย เออตัวนี้เป็นสายลายแล้วก็เสียบให้มันตรง เอาไขควงวัดไฟวัดไฟบ้านว่าตรงไหนเป็น ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วเราก็เสียบให้มันตรงกันกับสายลายนะครับ ก็จะเป็นการตัด ตรงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สายสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เนี่ย อันนี้ timer เปิดอยู่นะครับ ผมจะปิด timer เนี่ย off ไว้ โอเคครับ ก็เป็นการตัดเส้นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ วัดดูก็จะไม่ออกนะครับ ก็คือใช้ไขควงวัดไฟ วัดไฟที่ไฟบ้านนะครับ แล้วก็เสียบให้มันตรงนะครับ เราจะได้สับสวิตช์ เข้ากับวงจรเอ่อเข้ากับตัวต่อเนี่ย ให้มันตัดถูกสายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ถ้าเราใช้ timer แล้วก็ไม่ใช้ไขควงวัดไฟ มันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยอย่าง timer ตัวนี้ สี่เก้าสอง เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันจะตัดถูกสายหรือไม่นะครับ อันนี้เป็น off อยู่นะครับ off หมายความว่าผมปิด ระบบเอาไว้ การวัดไฟก็จะต้องไม่มีไฟออกมานะครับ จะต้องไม่เจอ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็ไม่เจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสลับ สลับด้าน แต่ timer ยังปิดอยู่นะครับ timer ยัง off อยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่เจอ แต่สายนี้เจอนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ตัวที่เข้ากับสวิตช์ timer นี่ เราตัดสาย zero นะครับ เราไม่ได้ตัดสายไลน์นะครับ ตามหลักการควรจะตัดสายไลน์นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมี timer ตัวแบบเนี้ย เขาให้เพื่อนๆพกไขควงวัดไฟเช็คไปด้วยนะครับ ว่า เออพอเราเสียบแล้วเนี่ย มัน ได้ตัดสาย ไลน์หรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เรา off timer ไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็มีไฟขึ้น คือถึงแม้จะถึงจะมีไฟแต่เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ไม่ทำงาน เพราะมันยังไม่ ครบวงจรนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ทำงาน แต่ตามหลักเราไม่ควรจะตัดสาย zero นะครับ ควรจะตัดสายไลน์นะครับ เนี่ยพอเราเปิด timer มันก็ทำงาน แต่ไอตัวตัดก็คือตัดสาย zero นะครับ ไอตัวสวิตช์อะตัวสวิตช์ที่เราใช้ timer ควบคุมอะ นี่ต้องแบบนี้ถึงจะถูกนะครับ คือถ้าเราสลับด้านนี้ก็ อย่างที่ว่าตอนแรกนะครับ ก็คือเป็นการตัดสายไลน์นะครับ สายที่มีไฟนะครับ สายไลน์ เนี่ย นี่ก็ ให้เพื่อนๆเช็คดูด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี timer ตอนนี้นะครับ ตัดสายให้มันถูกนะครับ มันจะได้ เป็นการตัดเส้นที่ควรจะตัดนะครับ แล้วก็เวลาทำงานก็ต่อ เวลาเราตั้งนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เออผมก็ทำไว้เป็นข้อมูล ด้วยเหมือนกันว่ากรณีที่ผมจะต่อเพิ่มเนี่ยผมก็เอามามาดูรูปนี้เลยมาดูรูปเก่ามาดู ข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้ จะได้ต่อสายตามนี้ครับ บางทีดูภาพแล้วมันก็ งงๆเหมือนกันนะครับ ดูภาพตามคู่มือ แต่ถ้าเราทำเป็นรูปร่างเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ดูง่ายนะครับ ดูง่าย นี่เลยเห็นไหมครับ สาย Line แล้วก็มาตรงสวิตช์ นะ ตรงขวามือจะเป็นตัวสวิตช์ ในการ ต่อและตัด สาย Line นะครับสายแดงๆ แล้วก็นะเห็นไหมครับเป็นตัวสวิตช์ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ ต้องการใช้ Timer หลายๆโปรแกรมนะครับผมก็ใช้ Timer หลายๆโปรแกรมในการควบคุมปั๊มน้ำนะครับในการจ่ายไฟให้ปั๊มน้ำนะครับ เป็นตัว safety ปั๊มน้ำก็คือจ่ายไฟให้ปั๊มน้ำเป็นช่วงๆนะครับจะไม่ให้ปั๊มน้ำต่อเข้ากับสายไฟตลอดนะครับ เพื่อว่าปั๊มน้ำมีปัญหา จะได้เป็นการตัดไฟที่ปั๊มน้ำด้วยอันนี้ผมให้ดูร้านที่ผมซื้อมานะครับ ซื้อตั้งแต่กรกฎานะครับปีที่แล้ว ราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดชื่อร้าน อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ใน Shopee ก็อันนี้อันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แต่ล่าสุดผมเช็คดูเขาขึ้นราคาแล้วนะครับ ขึ้นราคาแล้ว เป็นร้อย ร้อยสามสิบมั้ง เดี๋ยวผมให้ดูรูป เนี่ยร้อยสามสิบสี่เขาขึ้นราคาแล้วเพื่อนๆก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเผื่อเพื่อนๆอยากได้หรือว่าจะดูยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับ ผมก็เอ่อให้ดูข้อมูลว่าผมซื้อมาจากไหนนะครับ นะครับอันนี้ให้ดูที่ผมเอาไปใช้งานจริงนะครับ เออที่ผมติดไว้กับเสานี่ผมมีตัวรองอยู่นะครับตัวรองไม่ให้มันติดกับเสาอยู่นะครับให้มันห่างจากเสาอยู่ นี่ครับควบคุม วาล์วน้ำสามตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ใช้วาล์วน้ำแบบใส่ฐานนะครับ ก็เป็นสี่โซนในการรดน้ำนะครับ ในตัว Timer สิบแปดโปรแกรมก็ใช้ควบคุมการจ่ายไฟให้ปั๊มน้ำครับหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ